สวัสดีครับ ผมเป้อารักษ์ครับ ก็เป็นนักดนตรีนักแสดงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านผมครับ นี่ก็คือห้องนอนแหละครับ แต่ว่าจะมีส่วนฟังเพลงส่วนนั่งเล่นก่อนครับ การตกแต่งห้องสไตล์ที่ชอบนะ มันจะเป็นปูนกับไม้ พยายามทำพื้นให้มันเป็นไม้สักทำให้มันเข้ากับปูนเปลือย แล้วผมก็ชอบบ้านที่มันเป็นเหมือนกับโรงนาอะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำข้างบนให้มันเป็นเหมือนโรงนา เพราะว่าชอบเพลงคันทรีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนชั้นสองที่ผมคุยกับสถาปนิกของทางบ้านว่าเราอยากได้บ้านมีชั้นลอยเปลืองแอร์หรืออะไรเราไม่สนเราอยากได้บ้านมีชั้นลอย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังชอบความขี้เก๊กของโซฟาหมุดๆอยู่สมัยตอนที่ผมมีคอนโดผมมีปัญหากับการที่โต๊ะกาแฟหน้าทีวีมันเต็มมูลเหตุได้ใหญ่ๆที่นี่มีที่เหลือเยอะ ตรงเคาน์เตอร์นี้ดีไซน์ขึ้นมาว่าเป็นเคาน์เตอร์ที่เหมือนกับให้เพื่อนๆมาปาร์ตี้มากินข้าวมาดื่มกัน โซฟาเข้ามุมตรงนั้นก็เป็นที่นั่งข้างๆหน้าต่างเอาไว้อ่านหนังสือก็เลยดีไซน์มาเป็นเฉียงๆแล้วนี่ก็สั่งทำขึ้นมาครับ ข้างหลังก็เป็นตู้เก็บแผ่นเสียง ซึ่งก็ดีไซน์ไว้พอดีกับขนาดแผ่นเสียงครับ รวมถึง station ข้างหลังก็ไปวางอุปกรณ์เครื่องเสียง ซึ่งก็จะเห็นอยู่นะครับว่าจะมี Denon แล้วก็มีลำโพง เจ บี แอล คลาสสิกคลาสสิกวางอยู่ วันว่างเหรอครับที่ไม่มีถ่ายละครเนี่ยผมก็จะซ้อมดนตรีครับเป็นงานหลัก ผมรู้สึกว่า skill ผมมันหายไป เราเคยซ้อมดนตรีวันละแบบห้าชั่วโมง แล้วพอมาเริ่มทำงานเวลาแบบนั้นมันไม่เหลือละ ผมเริ่มซ้อมเปียโนจนแบบเฮ้ยเราเล่นเปียโนพอได้จากไม่ได้เลยนะ ก็เล่นเล่นเล่นเปียโนไปร้องเพลงได้เปิดคอร์ดมาผมเล่นได้ละ ดิจิตอลกับดนตรีเนี่ยมันมันเป็นการพัฒนาเพื่อให้คนฟังฟังได้ง่ายขึ้น คนทำก็ทำได้ง่ายขึ้น หลายๆเพลงที่เอาไปทำเป็นอนาล็อกมันทำจากดิจิตอลแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วเอาไปปั๊มเป็นแผ่นเสียง ซึ่งผมว่าดิจิตอลนี่เราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นไปตามโลก พอเราสามารถฟังสตรีมมิ่งกลายเป็นว่าคนเราขาดการเก็บสะสม พอมันเป็นแผ่นเสียงเนี่ยมันทั้งสวย มันทั้งใหญ่ มันทั้งเสียงดี มันทั้งมีเสน่ห์ มันทั้งต้องการการดูแลรักษา แล้วก็มันมีน้ำหนักบางอย่างของเสียงที่มันไม่เหมือนกับเสียงดิจิตอลเลย เราจะทำเพลงนั้นจากอุปกรณ์ดิจิตอลเช่นคอมพิวเตอร์ก็ตาม พอมาลงตัวกลางที่มันเป็นอนาล็อกเป็นแผ่นเสียงนี่มันก็ไม่เหมือนครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกใครๆเขาก็คิดว่าโรงงานแผ่นเสียงร้านแผ่นเสียงเจ๊งแน่นอน ช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี้แผ่นเสียงแบบกลับมาบูม ทุกวงฝรั่งที่ออกใหม่ๆเขาทำแผ่นเสียงหมดเลย เพลงไหนที่เราชอบมากๆ เราก็อยากจะเก็บมันไว้เป็นคอลเลกชันของเรา ชุด ModernTage Set นี่มันเป๊ะเลยครับผม คือผมเคยมี Turntable อยู่แล้ว แล้วก็มีแอมป์ตัวเก่าอยู่แล้ว แล้วก็มีลำโพงอยู่ แต่ว่าแอมป์ตัวนั้นเป็นอนาล็อกมากๆเลยครับ แล้วก็เสียงมันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ฟังเพลงจากออนไลน์ก็ไม่ได้ มันต้องไปต่ออะไรวุ่นวายอีก ตอนนี้พอได้ ModernTage Set ก็เลยเหมือนกับได้ลำโพงที่เป็นยุควินเทจ แล้วก็ได้ตัวเครื่องเล่นที่มันมีความ modern ด้วย คุณอยากจะฟังเพลงจาก Spotify คุณก็ฟังได้เป็น Wi-Fi พอเป็น Wi-Fi sound ดี ดีกว่าบลูทูธเยอะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเพื่อนคุณมาคุณอยากจะต่อบลูทูธให้เพื่อนคุณก็กดปุ่มข้างหลังปุ่มเดียวก็ต่อบลูทูธได้ละ ค่อนข้างตอบโจทย์ในหลาย ๆ ไลฟ์สไตล์ครับ แล้วก็ตัว เจ บี แอล ตัวนี้เป็นตัวในตำนานครับ สี่สามหนึ่งสอง มันเป็นตัวเริ่มต้นของคนที่เล่นเครื่องเสียงใหญ่ ๆ ผมเรียกว่าพวกหูทอง มันเป็นตัวเริ่มต้นของพวกหูทองครับ ซึ่งมันได้ sound ที่วินเทจและมีเอกลักษณ์มากๆครับ ก็เลยตอบโจทย์กับห้องนี้มากๆ คือใครที่อยากจะฟังเพลงทางดิจิตอลอินเทอร์เน็ตเนี่ย คุณก็ซื้อตัวนี้ไป แล้วต่อกับลำโพงคู่เนี่ย ฟังอะไรก็ได้ในโลกแล้ว ตาม subscription ที่คุณมีในมือถือ แต่ถ้าคุณอยากจะเพิ่มความมันในอนาล็อกเข้าไปอีก คุณก็ ซื้อแผ่นเสียงเข้าไป ของ Denon ตัวนี้ก็เยี่ยม ถ้าเกิดว่าใครอยากลองฟังเสียงแบบจริง ๆ เลยนะครับ ไปลองได้เลยนะครับ ที่โชว์รูม Mahajak สำนักงานใหญ่นานานะครับ ใหญ่โตมากๆ มีเครื่องเสียงมีเยอะกว่า ModernTage Set อีกครับ มีของเยอะมากให้ฟังให้ลองนะครับ ใครไม่สะดวกนะครับ เข้าไปที่ Siam Paragon ก็ได้ครับ ร้าน Dream Theater ครับ ModernTage Set นี้ให้คุณลองแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ พก playlist ที่คุณอยากฟังเข้าไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นในมือถือ หรือว่าจะเป็นแผ่นเสียงที่คุณชอบนะครับ เข้าไปลองฟังกันครับ
Let's go!